โอเค ก็สำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหานะครับ เข้าตัวเกม Delta Force ไม่ได้ขึ้น Error ตามหน้าจอนี้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆมาแก้กัน ให้เรานะครับกดไปที่ Delta Force นะครับคลิกขวาไปที่เจ้าตัวเกม Delta Force ใน Steam นะครับ และกดไปที่คุณสมบัติเมนูล่างสุด จากนั้นให้เรากดไปที่ไฟล์ที่ติดตั้งแล้วนะครับ ตรงนี้ และทางด้านขวาให้กดไปที่ปุ่มคำว่าเปิดหานะครับผม ในหน้านี้ให้เรากดไปที่ตัวโฟลเดอร์ Launcher นะครับ แล้วก็ให้คลิกขวาไปที่ dflauncher.exe นะครับสังเกตนะ มันจะเป็นรูปไอคอน Delta Force นะครับ ให้เราคลิกขวาลงมาได้เลย แล้วกดไปที่ Property ครับผม จากนั้นกดไปที่เมนู Compatibility นะครับปึ๊บ และช่องนี้ของเพื่อนๆเนี่ยจะไม่มีติ๊กถูกแบบเดียวกับของผมนะ ให้เราติ๊กถูกในส่วนของ Run this program as admin นะครับ ตรงนี้ แล้วกดที่ Apply ตามด้วยโอเคได้เลย จากนั้นก็ให้เพื่อนๆเนี่ยปิดตรงนี้นะครับ และลองเปิดเกมขึ้นมาเล่นดูนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้นะครับ ให้เรากดเข้ามาที่ตัว Delta Force เหมือนเดิมครับผม คลิกขวาลงไปนะครับ กดไปที่เมนูคุณสมบัติเช่นเคย ในส่วนของตัวทั่วไปตรงนี้นะ ทางด้านขวาเนี่ยตัวเลือกการเริ่มตรงนี้ให้เพื่อนๆกดลงมานะครับ และให้เราพิมพ์ประโยคนี้ลงไปครับผม -dx11 นะครับ แบบนี้ แล้วก็ปิดหน้านี้นะครับ และลองเปิดเจ้าตัวเกม Delta Force ขึ้นมาเล่นดูนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยตัว DirectX 12 เนี่ยมันมีปัญหา และเราอาจจะกลับไปใช้ตัว DirectX 11 เล่นแล้วลื่นกว่านะครับ และถ้าไม่ตายเลยนะครับสำหรับคนที่ 2 วิธีแรกเนี่ยเอาไม่อยู่นะ ให้เราคลิกขวาไปที่ Delta Force เหมือนเดิมครับผม ไปที่เมนูคุณสมบัติทางด้านล่าง และทางด้านขวากดไปที่ไฟล์ที่ติดตั้งแล้วนะครับ และกดไปที่ตรวจสอบความสมบูรณ์ของไฟล์เกม แล้วก็รอเขาตรวจสอบยืนยันสักครู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้อาจจะใช้ระยะเวลานานนะครับ เดี๋ยวผมจะกอไปตอนที่เขาตรวจเสร็จเลยครับผม และเขาจะขึ้นว่าตรวจสอบไฟล์เสร็จเรียบร้อยแบบนี้ ตรงนี้เราก็ปิดหน้านี้และกดเข้าไปเล่นได้เลย แล้วก็กดที่ปุ่ม Launch ตรงนี้ขึ้นมาได้เลยเรียบร้อยนะครับ เข้ามาได้เรียบร้อยแล้วแบบนี้เลย ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเล่นเกมก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย